ก็มาเจอ ทักทายพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับ มานั่งพักเหนื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะพา ไปดูนะครับวิธีการ ทำความสะอาดนะครับครอบคอกกบนะครับ กบที่เลี้ยงก็จะมีอยู่สามกระชังนะครับ แต่ตอนนี้ดูนั่งดูไก่งวงสักพักหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มีหลายอย่างครับนะครับอยู่ที่สวนนะครับ พามาดูบรรยากาศก่อนการเปลี่ยนน้ำนะครับ นิ่งเลยนะครับ ก่อนเปลี่ยนน้ำ อันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ กระชังก็จะมีเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะมีสีค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ หลายตัวก็นิ่งนะครับ ตัวนี้มุดน้ำอยู่นะครับ แอบแอบเขาเรียกแอบแอบ กบที่ให้อาหาร ทุกวันนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนน้ำ ในรอบ หนึ่งวันนะครับ กบก็จะมีสุขภาพที่ ไม่เป็นตาขาวนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับจะสังเกตได้ว่าที่หลังนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเมือกนะครับ เหมือนการเคาะลอกคราบนะครับลอกคราบ ตัวนี้แหละครับจะทำให้น้ำเน่านะครับ น้ำเน่าไม่ใช่ปัญหาครับแต่ปัญหาคือเราต้องเปลี่ยนน้ำทุกครั้งนะครับ อันนี้เป็นกระชังแรกนะครับ เดี๋ยวมีกระชังหนึ่งไปดูกันนะครับโอ้ตัวอ้วนนะครับ อันนี้สีเขียวเลยนะสวยนะครับตัวนี้ ตั้งใจว่าจะ ให้เป็นแม่พันธุ์นะครับตัวใหญ่อ้วนนะครับ การเลี้ยงกบนะครับถ้าเราไม่มีพื้นที่เยอะนะครับในการเลี้ยง การคัดแยกพ่อพันธุ์นะครับหรือว่าการเลือกที่จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ของผมก็จะเลี้ยงแค่สามกระชังนะครับแต่ตอนนี้ ผ่านมาแล้วสองเดือนกว่านะครับ ก็จะมีอยู่สามกระชังนะครับ กระชังแรกน้ำจะค่อนข้างที่จะน้อยส่วนกระชังนี้ก็คือ ใส่น้ำเข้าไปนิดหน่อยนะครับสีน้ำก็จะเป็นสีแดงๆนะครับเพราะว่าอาหารกบนะครับ ถ้าโดนน้ำแล้ว จะเป็นน้ำสีแดงหน่อยนะครับจะไม่เหมือนกับอาหารปลาดุกนะครับ อาหารปลาดุกน้ำจะดำนะครับแต่โปรตีนนะครับ เปอร์เซ็นต์ของโปรตีนที่ นิยมเอามาเลี้ยง โปรตีนจะสูงนะครับ กบก็จะเป็นสายพันธุ์บูฟ็อกนะครับ ถ้าตัวไหนอ้วนนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นตัวเมียนะครับ ลักษณะตัวเมียก็จะมีลำตัวที่ใหญ่นะครับ มีลำตัวที่ใหญ่แล้วก็ ขนาดตัวจะอ้วนๆหน่อยนะครับ อวบสาวแบบแม่นี้นะครับ แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียครับนะครับ สีก็จะ ก็เหมือนกับคนเรานี่แหละนะครับ บางคนขาวบางคนดำบางคนสูงบางคนเตี้ยนะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ ตัวเมียก็จะอ้วนนะครับ ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับ บรรยากาศ ส่วนมากแล้วเขาจะแช่น้ำหน่อยนะครับ หลังจากแช่น้ำเสร็จก็ถ้ามันแห้งมากเขาก็จะมาแช่น้ำเดี๋ยวก็ขึ้นบนบกครับ ขนาดตัวอ้วนเลยนะครับผม การให้อาหารก็ให้แค่เช้าเย็นนะครับ หรือไม่มีเวลาก็วันละครั้งก็พอนะครับ ขนาดของ อาหารนะครับก็จะมีอยู่สามขนาดนะครับ อันนี้คือขนาดเม็ดที่เขาเรียกว่าใหญ่สุดนะครับ มีขนาดกลางนะครับ ก็จะ ไซส์กลางๆ แล้วก็เล็กนะครับ เล็กเลยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่มีขานะครับ ก็ยังเป็นลูกออสอยู่นะครับ ตัวนั้นจะใช้ขนาดเล็ก อันนี้ก็คือโตแล้วนะครับ ให้เป็นแบบเม็ดใหญ่ไปเลยนะครับ ทำไมถึงไม่หา กระเบื้องแตกหรือว่าอะไรให้เข้ามาแบบซุกซ่อนนะครับ บางคนก็เขาก็จะหากระเบื้องนะครับ ที่เป็นกระเบื้องแตกหรือว่ากระเบื้องเก่านะครับ เอามาให้เขาได้แอบได้ซุกซ่อนนะครับ เหมือนกับว่าให้เขามีที่ได้พักผ่อนนะครับ สำหรับผมแล้วผมไม่ทำเนาะเพราะว่า ก็เหมือนว่าให้เขามีที่แอบนะครับ ถ้าทำแบบนั้นอ่ะ กบไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ก็เลยไม่ค่อยทำแบบนั้น แต่ก็เทคนิคใครก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมจะ ไม่ทำแบบนั้นนะครับ เขาไม่ค่อยกินเหยื่อนะนะครับ นี่นะครับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการที่เขา ผัดเมือกนะครับ หรือว่าลอกคราบนะครับ ที่อยู่บนหลังนะครับ จะเป็นเมือกขาวๆนะครับ ตัวนี้เป็นการ ลอกคราบนะครับ จะมีทุกวันนะครับ ทุกวันก็คือถ้ามีการเปลี่ยนน้ำก็จะเห็นมีแบบนี้ทุกวันนะครับ อาจจะตัวหนึ่งสองตัวก็ ก็แล้วแต่ขนาดนะครับ แต่ว่าน้ำที่เปลี่ยนออกมาก็จะเป็นขาวๆนะครับ และนี้ เป็นแม่พันธุ์นะครับ คิดว่าน่าจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ทุกตัวนะครับ ไว้คัดเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ก็คางก็จะดำนะครับ แต่ตัวนี้นะครับให้ดูใต้คางก่อนนะครับ คางดำก็คือเหมือนจะเป็นกล่องเสียงนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องเสียงนะครับ ก็เหมือนกับเป็นตัวเมียปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวผู้จะมีกล่องเสียงสีดำนะครับ จะอยู่ใต้คางนะครับ อันนี้คือสังเกตเลยนะครับว่าเป็นตัวเมียนะครับ สำหรับตัวผู้ จะมีกล่องเสียงข้างล่างนะครับ จะแตกต่างกันได้ชัดเจนนะครับ ลำตัวก็จะเล็กนะครับ ไม่โตเหมือนสาวๆนะครับ ก็คือแช่น้ำแบบนี้นะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็น เป็นตัวเมียนะครับ อันนี้ ดูชัดๆนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะตัวจะจะอ้วนนะครับ เดี๋ยวจะดูก่อนว่าใต้คางเขามีกล่องดำไหม อันนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ บางตัวอาจจะมีดำๆหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีกล่องดำๆย่นๆน่ะแสดงว่าเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นตัวเมียนั่นแหละนะครับผม การสังเกตเทคนิคง่ายๆนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราดูที่ใต้คางเอานะครับ แต่เบื้องต้นเราก็ ยัง ยังต้องรอดูต่อไปนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ กบเพิ่งจะได้แค่สามเดือนนะครับ อย่างน้อยก็ห้าถึงหกเดือนนะครับ ปีนี้คงไม่ทันหรอกนะครับ ก็น่าจะเป็นปีหน้านั่นแหละนะครับ กว่าที่เขาจะโตพอที่จะผสมพันธุ์ได้นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการสังเกตดู กบนะครับว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ อันนี้เราดูที่ใต้คางอย่างเดียวนะครับ ครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ลองไปสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดใคร เป็นมือใหม่ เลี้ยงกบใหม่ๆนะครับ ยังไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงนะครับ วันนี้เอาให้ดูก่อนว่าตัวเมียเป็นยังไงนะครับ ตัวเมียจะไม่มีคาง กล่องใต้คางจะไม่ดำนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจนะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับผม สวัสดีสวัสดีครับ